แข่ง Spartan Race ครั้งนี้ได้อะไรมาบ้างนะคะ ได้เหรียญค่ะ อันแรกเลยที่ลงแข่งก็คือ Spartan Beast นะคะ ก็เป็น วิ่ง 21 โลกับทั้งหมด 30 ด่านได้เหรียญนี้มา ทาดำ หาก่อน อันจะมาเป็นคู่กันแบบนี้ อันนี้คือเหรียญ 21 โลนะคะ เขียนเป็น วงแบบนี้ แล้วก็จะเขียนว่า European Championship แล้วก็ปี 2024 แล้วก็มีงูอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือเหรียญของระยะ 21 โลหรือตัว Beast นะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้มาคู่กันด้วย นี่เขียนว่า Beast เนี่ยค่ะ คู่นี้ของ 21 โลค่ะ แล้วหลังจากจบ 21 โลนะคะ ขั้นตัว Trifecta ช้ำ ขั้นตัว Trifecta Weekend ไป มัมก็ไปทำตัว Hurricane Heat 12 ชั่วโมงก่อน Hurricane Heat 12 ชั่วโมงก็จะได้เหรียญ เสี้ยวแบบนี้นะคะ ซึ่งมัมเคยทำ4ชั่วโมงมาแล้ว ตัวนี้เป็น 12 ชั่วโมง มันสามารถต่อกันได้นะคะ 4 ชั่วโมง 12 ชั่วโมง แล้วก็ 24 ชั่วโมง เอามาต่อกันเป็น Trifecta เหมือนกัน แล้วก็ได้ badge ตัวนี้ที่เป็นแบบตีนตุ๊กแกค่ะ เอาไปติดกระเป๋าได้ ก็จะเป็นแบบที่เขียนว่า 12 ชั่วโมง ตัว Trifecta นี้ แล้วก็จะมีตัว motto ที่เราใช้พูดตลอดอยู่ในเวลาที่เราฝึกนะคะ ก็จะเป็นลักษณะเหมือน wording ของทหารที่แบบไปทำภารกิจร่วมกัน เราต้องทำภารกิจให้สำเร็จไม่ทิ้งเพื่อน ไม่ยกเลิกภารกิจ แล้วก็เราจะต้องดูแลเพื่อน แล้วก็ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะ ต่อให้กลายเป็นศพไปแล้วก็ยังต้องเอาไปด้วยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็คือของ Hurricane Heat 12 ชั่วโมง อ้อ จริงๆมีเสื้อด้วยนะคะ ทุกอันมีเสื้อให้หมดเลยซักอยู่ <laughs> ยังเก็บเสื้อผ้าซักไม่เสร็จเลยนะคะ อันนี้ก็เป็น Hurricane Heat อันนี้ Hurricane Heat อันนี้ 21 โล ถัดไปเป็นเหรียญ 10 โล ก็คือระยะซุปเปอร์กับ 20 ด่านเป็นสีน้ำเงินนะคะ แบบนี้จะมาพร้อมกับเหรียญเสี้ยวเกี่ยวไว้ตรงนี้นะคะ แต่มันแกะออกแล้ว ด้านหน้าด้านหลัง อันนี้คือเหรียญ 10 โลใช่ไหม แล้วก็มันก็ไปต่อระยะ sprint แล้วก็ระยะเก็บขยะต่อ ก็คือ 5 โลกับอีก 20 ด่าน อันนี้คือระยะ sprint เป็นสีแดง นี่นะคะ ก็จะมี 2 อันเป็นอันเต็มกับอันเสี้ยวแบบนี้ แล้วก็ในอันเสี้ยวอะค่ะ เราสามารถเอามาต่อกันได้แบบนี้ นี่เท่ากับว่าเราก็มีทั้งหมด 21 ใช่ไหมคะ 21 10 แล้วก็ 5 แล้วเอาทั้ง 3 อันเนี่ยมาต่อกันก็จะเป็นหน้านี้ขึ้นมา ปึ้ง ถูกด้านไหมมัม โอเค เป็น แบบนี้ ก็จะเป็นหน้ากากแบบสปาร์ตัน แล้วเราก็จะได้เหรียญเป็นนี้ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าเหรียญ Trifecta ซึ่งเราจะได้ก็คือครบ 3 ระยะ เราก็จะมาต่อกันได้ภายในปีเดียวกันนะคะ มันถึงจะดูดกันได้พอดีแบบนี้ แล้วที่สำคัญก็คือที่เราจะได้เหรียญพิเศษจากอีกตัวหนึ่งถ้าเราวิ่ง Beast Super แล้วก็ Sprint ภายในสัปดาห์เดียวกันนะคะ เราก็จะได้เหรียญพิเศษที่ชื่อว่า Trifecta Weekend นะคะ ก็คือเราสามารถทำได้ทั้ง3 race ในสุดสัปดาห์เดียวกัน ก็จะได้ตัวนี้มาซึ่งเหรียญปีนี้มาว่าน่ารักกว่าปีที่แล้ว คือตัวเนี้ย มันหมุนอะด้านนี้เป็นงูใช่ไหมด้านนี้เป็นตัวโลโก้สปาร์ตันนะคะแล้วมันหมุนได้อย่างเงี้ย อันนี้อันในหมุนได้ใช่ป่ะ อันนี้ด้านหนึ่งฮะ แล้วอันนอกมันหมุนได้อย่างนี้ด้วย แล้วถ้าเราหมุนแบบทั้งหมดใช่ป่ะ ตึ้งตึ้งมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย แล้วคือระบบหมุนเขาดีมาก คือเหรียญคุณภาพดีมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือเหรียญทั้งหมดที่เราได้มา แล้วก็แบชต่างๆที่ได้มา แล้วก็ตอนนี้ก็เท่ากับว่าเรามีเสื้อ finisher ทั้งหมดอีก 4 ตัวด้วย ก็คือเสื้อ finisher ของ Spartan 3 race แล้วก็เสื้อ finisher ของ Hurricane แล้วก็เรามีเสื้อคล้ายๆ bib ของ Hurricane Heat อยู่ด้วยที่เอาไว้ใส่ตอนแข่งขันนะคะ ก็จะมีเสื้อทั้งหมด 5 ตัวแล้วก็เหรียญกองอยู่หมดนี่เลยตามนี้นะคะ ถ้าใครลงทั้งหมดก็จะได้หมดนี่เลยเหมือนกันนะคะ ประมาณนี้ส่วนตัวก็จะกระดำกระด่างนิดหน่อยนะคะ มันไม่ค่อยได้ทากันแดดที่ตัว เพราะว่าทาไม่ทันแต่ละ race มันใกล้กันมากเลยค่ะ แต่ว่าก็จะทากันแดดที่หน้าอยู่ตลอด ถามว่ามันดีไหมก็ดีนะ ดูดิ หน้ามันแน่นอนมันมีด่าง เพราะว่าตรงนี้เป็นรอยที่เราคาดหัวเอาไว้อะค่ะ แต่ว่าภาพรวมก็ยังดูโอเคอยู่ ไม่เกรียมมากเท่ากับตัว <laughs> แล้วก็หมดละ <laughs> เดี๋ยวจะทยอยนะคะทำคลิปเล่าเรื่องของประสบการณ์ต่างๆให้ฟังจริงๆใน Hurricane Heat มีอะไรที่อยากเอามาแชร์เพื่อนๆเยอะมากเลยนะคะ ตาดำ <laughs> อดนอน โอเค เดี๋ยวจะทยอยทำคลิปออกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะสร้างเป็นเหมือนอัลบั้มวิดีโอเกี่ยวกับ Hurricane Heat เอาไว้เลยเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่อยากมาลองบ้างนะคะ